ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพ่ยิปซีเล่าเรื่อง by ผึ้งนะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่กันนะคะว่า ความเศร้าความหดหู่ใจที่คุณได้รับอยู่ตอนนี้เนี่ยมีสาเหตุมาจากสิ่งใดนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะตั้งคำถามนะคะ แล้วก็เปิดทำตั้งคำถามไพ่แล้วก็ทำเป็นสามกอง ก็จะเป็นกอง A กอง B กอง C นะคะ ทีนี้เรามาเลือกกันนะคะ กอง A กอง B กอง C คำถามไพ่คือ ความรู้สึกหดหู่ที่คุณได้รับอยู่ตอนนี้มีเป็นมีมาสาเหตุจากอะไรนะคะ เลือกเลยนะคะ กอง A กอง B กอง C แล้วเดี๋ยวผึ้งจะมาทำนายกัน โอเค ความรู้สึกที่คุณได้รับตอนนี้มันเกิดจากความที่รู้สึกว่าคุณน่ะอยากไปเที่ยว คุณอยากไปปาร์ตี้ คุณอยากมีสังคม คุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวเหลือเกินนะเวลานี้ค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเข้ากับใครไม่ได้นะคะ ซึ่งวิธีการนี้ตอนนี้ที่ที่จะแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ได้นะ คุณก็ต้อง เอ่อ ทำจิตใจให้สบาย ปล่อยวาง และยอมเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา เพื่อนๆของคุณที่อยู่ล้อมตัวคุณจริงๆแล้วเขาก็สนใจคุณอยู่นะ เพียงแต่ว่าคุณปิดกั้นตัวเองแค่นั้นเอง แค่คุณเปิดใจแล้วก็เข้าไปหาพวกเขายังไงเขาก็ยังยินดีต้อนรับคุณอยู่นะคะ นี่สำหรับคนกอง A ค่ะ กอง B เรามาดูกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไร กอง B นะคะ เกิดจากอะไรเอ่ย คุณมีความรู้สึกที่เป็นปมอยู่ในใจนะตั้งแต่สมัยเด็ก คุณมีความรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่รักคุณไม่เท่ากันกับพี่ๆน้องๆของคุณ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณได้รับเนี่ย เอ่อ ได้รับน้อยกว่า ได้รับการดูแลน้อยกว่า ได้รับการสนใจน้อยกว่า มันทำให้คุณเป็นปมในใจนะคะ ซึ่งตรงจิตจุดนี้จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาเรียกว่าท่านก็รักลูกเท่ากันแหละ แต่อาจจะมีความห่วงใยแตกต่างกัน แต่ในขณะเนี้ยคุณโตแล้วลองลองปรับปรับ mindset ปรับวิธีคิดใหม่แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับท่านเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้นนะคะ ออกจากความคิดตัวเองนิดนึงนะคะ อะไรๆก็จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ กองที่สาม คนที่เลือกกองที่สามเนี่ย ความรู้สึกหดหู่ที่ได้รับเกิดจากอะไร ด้วย ด้วยความที่ว่าคุณเนี่ยทำงานหนักมาก ต้องต่อสู้ ต้องไฟท์ ต้องมีความรู้สึกว่าแข่งแย่งแข่งแข่งขันอยู่ตลอดเวลาในชีวิตของคุณ ในหน้าที่การงานของคุณ คุณมีความรู้สึกว่ามิตรภาพหาไม่ได้เลย จะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันจะต้อง ต้องเหนื่อย ต้องฟาดฟัน มีคนแต่คอยแทงข้างหลังคุณเนาะ ซึ่งตรงจุดเนี้ยเราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ ทางที่ดีเราก็ต้องปรับใจของเรายอมรับความเป็นจริงเนาะว่าโอเค สภาวะสิ่งแวดล้อมเราอยู่ในโหมดตรงเนี้ย ทำยังไงที่เราจะอยู่ได้ด้วยที่ว่าเรามีความสุขที่สุด บางครั้งเนาะก็ต้องอาศัยธรรมะเข้ามาช่วยด้วยในการที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเรานะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ทุกคนเข้ามารับชมในครั้งนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ